สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ลาวประตูชัยดาวโจรสุคู่สุคน ดาวโจร ลาวประตูชัย ก็เดินดีอยู่เนาะพี่น้องแต่บ่แตกมื้อนี้ มีได้รูดมีเข้ารูดอยู่ มาหลุดอยู่อันเดียว คือเล่าเอกตาคือเอกตา เอกตาหลุดพี่น้อง เอกตาหลุด ดาวโจร เข้าตัวสำรองสี่ ตูชัยเข้า รูด สันติภาพก็เข้าสำรอง สันติภาพเข้าสำรอง ซาชนลาว ซาชนลาวก็ได้บนล่างพี่น้องได้สองรูดนะพี่น้องนะ ได้สองรูดอัปกรณ์สิเบิ้งวันที่30ก็เบิ้ง29ย้อนหลังกันพี่น้องมีตัวใดแน่เขาทั้งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง เป็นจังใด ดาวโจรสตาร์วันที่29ธันวาคม2566จับคู่76 42 72 74วิ่ง76กลมเด่น76ล่อง74เข่า4พี่น้อง3ตัวกับ4 6 4 7 6 6 7 4ได้รูด4พี่น้อง ลาวประตูชัย49 14 45 90วิ่ง94กลมเด่น94ร่อง90เขาเก้าพี่น้องเขาทั้งตัวร่องตัวนั้นเก้า สามตัวกะ094 490เขารูดเก้าพี่น้อง รูดเก้าคือ93อันนี้กะ ลาวสันติภาพ จับคู่54 24 56 43วิ่ง54กลมเด่น54ล่อง56เขารูด6พี่น้อง เขารูด6ตัวสำรอง ประชาชนลาว จับคู่23 52 3 3 9 6 3วิ่ง32กลมเด่น32ล่อง63 3ตัวกะ623 263 เขารูดกลมพี่น้อง32ได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง20กับ83ลาเวกตา40 56 76 54วิ่ง40กำเล่น40ล่อง56ล่อง56ลุดพี่น้อง450 540 054ลุดเด้อพี่น้องเด้อ3ตัวกะลุด2ตัวกะลุดหาพี่น้องวันที่30มาว่ากันใหม่มื้ออื่นด้วยพร้อมรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะก่อนรัฐบาลอยู่ดอกมื้ออื่นเช้ารัฐบาลยามมื้อแลงรวยก่อนรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อเข้ามารวยก่อนรัฐบาลเอาสักกันจังไปเอารัฐบาลต่อเนาะพี่น้องเนาะดาวโจนสตาร์จับคู่ดาวโจนสตาร์จับคู่60 60 83 83 67 67 61วิ่ง วิ่ง วิ่ง 60 60วิ่ง3ตัว160 160 061 160 3ตัว061 160 3ตัววิ่งรูด6กับ0กลมเด่นเน้นจอรูด60ร่อง61
โอ้ย บ่เห็นเนี่ยอยู่ต่ำๆ บ่เอาสูงเนาะ โอ้ย เบิ่งดีๆ พี่น้อง ลืมข้าว ลาวประตูชัย ลาวประตูชัย จับคู่ 49 49 06 06 56 06 56 93 93 วิ่ง วิ่ง 49 สามตัว 349 349 349 493 493 สามตัว 349 สามตัว วิ่ง 49 กลมเด่นเน้น เจาะรูด 49 รอง 93 เจาะรูด ลาวสันติภาพ สัน สันติภาพ พระสันติภาพ 19 19จับคู่ 30 30 89 83 วิ่ง 19 สามตัว 819 19 189 89 189 819 วิ่งหนึ่งวิ่งเก้า ผมเล่นเน้นเจ้ารุด 19ร่องเจ้ารุด 89โอ้ยบ่เห็นนะ <laughs> บ่ได้ยับขึ้นนะพี่น้องโอ้ยย่ำไรก็ย่ำนั่นเอ้า เบิ่งเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อลางเที่ยก็บ่เห็นเนาะ ลูกก็บ่ได้เบิ่งมาเขียนถึงบ่ถึง แล้วประชาชนลาว ประชาชนลาว ชนลาว ชาชนลาว จับคู่ 15 15 61 61 27 27 41 41 วิ่ง วิ่ง 15 15 สามตัว 415 415 541 541 541 สามตัว 415 สามตัว 15 วิ่ง กลมเด่นเน้นเจาะรูด 15 รองเจาะรูด 41 1 2 3 4 4 ต้นห้า ต้นห้าบัดนี้ ลาวเอ็กตา ลาวเอ็กตา ตา จับคู่ 94 94 34 34 14 14 91 วิ่ง วิ่ง 94 สามตัว 194 94 4 91 491 สามตัว เอาว่าแม่น 491 194 โอ้ยตัวนี้เป็น4พี่น้อง ไอ้เป็น91จังไหน <laughs> เป็น4พี่น้อง4ตัวนี้เป็น4เด้อนี่เด้อนี่เด้อ4
194เขียนผิดไปจะจิตแต่นั่นล่ะ
วิ่ง9วิ่ง4ผมเน้นเน้น94ล่อง91จอลูด
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อไผเข้ามาละบานนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดาวโจรสตาร์คำนั้นจังน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ คำนี้น้อยๆก็ธรรมดา เวลาแล้วแต่สิเอื้ออำนวยเนาะพี่น้องเนาะ
ดาวโจรสตาร์ วันที่30 ธันวาคม 2566จับคู่60
83 67 61 วิ่ง 60 กลมเด่น 60 รอง 61 สามตัว 061 160 ลาวประตูชัย 49 06 56 93 วิ่ง 49 กลมเด่น 49 รอง 93 สามตัว 349 493 ลาวสันติภาพ 19 30 89 83 วิ่ง 19 กลมเด่น 19 รอง 89 สามตัว 819 19 189 ประชาชนลาว 15 61 27 41 วิ่ง 15 กลมเด่น 15 รอง 41 สามตัว 415 4541 ลาวเอ็กต้า 49 34 14 91 วิ่ง 49 กลมเด่น 49 รอง 91 สามตัว 19 194 491 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ผู้เข้ามาลุ้นกะกดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้อง เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดเนาะ พี่น้องเอาไปร่ำไปรวยกันเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็จัด ขัดตัวใดก็ผ่านไป เอาไปรวยรายวันกันพี่น้อง มื้ออื่นก็โชคดีกันแล้วเนาะ มื้ออื่นเช้า ถ้าเช้าเลยพี่น้อง ขาปลาทู ขาหมู ขาไก่ ขาไปตลาด ขาลูกเต้าไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ให้โชคๆ มันๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อ เฮงๆ รวยๆ กัน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้อง โชคดีโชคหมานกันทุกผู้ทุกคน พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สวัสดี